ตอนนี้เราก็ถึงที่ท่าเรือกันแล้วค่ะ
ครับลำ
ลำไหน ลำไหน ลำไหน
ลำแดง
ตื่นเต้นแล้วนะเนี่ย
สวัสดีครับ ประสบการณ์ครั้งแรกครับ ลงเรือไดหมึก
ตอนนี้เราก็อยู่บนเรือกันแล้วนะคะ
Professional fishing Professional fishing
ครับ ทุกคนตามสบายเลยนะครับ
ค่ะ
ก็วันนี้นะครับจะไปลองไดหมึกกันนะครับ พาแขกมาสองคน อันนี้ปล่อยลากปลาพี่
ใช่ครับลากปลาครับ
ช่วงเย็นๆอย่างเงี้ยปลาอะไรอ่ะ
มีปลาสากปลาอินทรีครับตอนเย็น
เผื่อฟุกเผื่อฟุก
เรือฟุกใช่ครับ เรือที่วิ่งมาพวกนู้นนะครับเขาจะมาอยู่ที่ที่มีหมึกหมดเลย เราก็จะหาหมึกไม่ได้
อ่า
หาปลาไม่ได้
อันนี้เป็นเหตุผลที่เราต้องมามาจองที่
ใช่ หมึก กับปลาไม่ได้อยู่ทั่วทุกที่ มันจะมีกอง กองหินข้างล่าง
อันนี้มี sounder check
ใช่เรามี sounder check ใช่ครับ การจอดเรือสมมุติเขามาจอดอย่างนี้ได้หมึกใช่ไหมครับแล้ว one to the squid
ตอนนี้ไตก็ได้
we use อ่า you you look อ่า
แนะนำข้อมูล นะครับ
red light
English version นะครับผม แต่พวกเราไม่ไม่ไม่ มาอยู่แล้วเราภาษาอังกฤษ professional
for the squid come up.
Okay, so squid go for red lights, yeah, from from the sun, yeah.
Yeah. Mm, from sun ไหม No, no, from sun.
Uh, not, no.
No, no.
นี่
Come here to position ourselves
ทริปทริปแรกของผมเหมือนกันนะผม
because later in huh,
ที่พาลูกค้าออกมา
ผมขอขอบคุณมากเลยครับ เขาเจอกันก็
ครับพี่
this
ทักทายกันมีอะไรให้ช่วยเหลือก็
เดี๋ยว
บอก
six o'clock
เดี๋ยวมีมีลูกค้าคู่หนึ่ง
นะครับ
lights out.
สนใจอีกอาจจะ
ครับ
ไม่แน่อาจจะอาทิตย์หน้าหรือว่าอีก
So, so he say that the green light
ดูดูสภาพอากาศ
ครับแต่
was to attract
ผมแนะนำเป็นกลางวันดีกว่าครับ
the plankton, and then
อ่า ถ้าถ้าชอบตกปลาใช่ไหมครับ
ใช่ ไปตกปลาไปมัดสมไปเกาะแตนดีกว่า
Yeah.
อืม
So we are here to position ourselves
คือกลางคืนช่วงเนี้ยอากาศอ่ะ
for a good spot
เนี่ยดูเห็นไหมครับ
ใช่ฝนตกกลางคืน
because we're going to be fighting for
ผมจะ
ช่วงนี้
places.
อธิบายเรื่องลมนิดนึงเรื่องอากาศนิดนึง
But this one has outriggers,
ถ้าก่อนหน้านี้ประมาณ
like we use for juksa.
อาทิตย์สองอาทิตย์หรือเดือนหนึ่งถ้าสังเกตที่เฉวงคลื่นจะใหญ่มาก ลมจะจัดลมจะแรง อันนั้นเป็นลมตะวันออก
อุ้ยไม่ใช่
เอาแล้ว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 
ควายควาย
ว้าว
ขึ้นนะขึ้นนะ
ปลาอะไรเนี่ย
ควายเล่
ปลาอะไรก็ไม่รู้
ควายลี
เหมือนปลาทรายนะ
ปลาควาย
What fish have in
ตอนนี้ภาษาอังกฤษก็ไม่รู้เหมือนกันพี่
country?
ว้าว
เอ๊ะ
เขากินไหมพี่
รถ กินปลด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 ปลาครับปลดปลาก่อน
Yeah.
ปลานี้ทำอาหารได้ใช่ไหม
ได้ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผม
เอาแล้วเอาแล้ว
One uh, like touching here.
ให้ นะ นะ
หนึ่งแต้ม
หนึ่งแต้มครับไปถ่ายรูปบนเลยครับ เอ้ยเดี๋ยวรุดเลย
ไหนเขาโชว์หน่อย
แกได้ควงท้ายกันแกวะ
โชว์หน่อยค่ะ
มาแล้วตัวแรกตัวแรก
อ่าตัวแรกได้แล้วนะเว้ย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 ปลาอะไรข้างไฟเขาเรียก
ปลาข้างไฟ
เอาแล้วครับตอนนี้ ดูบรรยากาศก่อนนะ เสียงเรือก็จะดังหน่อยนึงนะคะ นั่งกับ
ได้ยัง
ยังนั่งตกหมึกแบบชิวๆ
อะเป็นยังไงครับโอ้โห
เหมือนสภาพ
หมดสภาพเลยเดี๋ยวเขาทำหมึกหมึกหมึกช็อตให้กินอ่าหมึกช็อตบาร์บีคิวเอ้ยไม่ใช่
ยอดหนับยิ้มเลย วางมันเป็นอยู่
อ่าแล้วครับหมึกสดสดหมึกสดสดได้หมึกแล้ว
อีดำแล้วไม่ปลื้ม
พี่ออนใส่ล้นเลย
ขึ้นไปแล้วได้แบบนั้น
เอาหอย
ขึ้นไปแล้วได้แบบนั้นนะ
อ้าวทำไมมันไม่ดีดอ่ะ
อะไรครับ
ทำไมมันไม่เด้งเด้งเด้ง
เอาเลยพี่
เอาเลยครับ ให้ผมโชว์ก่อนนะ
ลุก
เอาไตเอาก่อนให้กัปตันก่อนเลย
ควับเข้าไป
เออ
โอ้
อูมามิ
คุณเอามา you can try one but but
อ่า you can ซิมเบิง
spice spicy นะ
เอาเลยครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย
อ่าโอเคซิมเบิงซิมเบิง really good yeah
It's spicy นะ
Don't worry it's okay no problem อ่า
น้องเอาเลย
ยาฮูยาฮูวูฮู
โอ้
ผมทำน้ำจิ้มทำให้เสร็จแล้วเลย
spicy เหรอ
เบียร์เบียร์เลย
เอาพ่อ
Yeah don't worry it's okay อร่อยมาก
อ่า ว้าว
ๆอร่อยมาก
Spicy.
ๆอ่าฮะ
Take out the plastic.
ปั๊บ
โอ้
เอา
อ้าวทำไมไม่กิน
เอาอ้วนกิน
เย็นเย็นเย็น
Very good นะ
เดี๋ยวน้องเดี๋ยวน้องลอง test ดูบ้าง
โอเค Yeah look yeah
ไป
Okay you can go.
เออ
เดี๋ยวเราย้ายกันนะครับบอกบอกฝรั่งให้หน่อยครับ
น้ำดำมาก เอาน้องถ่ายน้องบ้าง
อืม มันคือดีอ่ะ
อร่อยไหม
เอา
เดี๋ยวน้ำจิ้มจะป้าไปกินครับ
เออ
อุ้ย
อร่อยไหม
เป็นไงบ้าง
เอาเร็ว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  เอาเร็ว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  โอ้โห
มีทิชชู่ไหม
มีที่ชุดในกระ
ตายตายหมดสภาพ
มากเลยตอนนี้หมดสภาพเลย
หมดสภาพเลยถ่ายให้ดูก่อน
ดูตัวอย่าง เมาแล้วอย่าลง
It's okay no no sound.
เออ
มีไซส์เหรอ
นี่ครับ เฮ้ยไปถ่าย
อู้ อุ้ยปลาอะไรนี่พี่โอ้
ถ่ายรูป
โอ้
ปลาบัวปอกกูระ
โอ้โห
สร้อยนกเขาครับ บิ๊กฟิต
นกเขานกเขา We get some big one. โอ้
เกี่ยวข้างเกี่ยวข้างนะ เออเขาเกี่ยวข้างเกี่ยวไว้นะ โชว์คันเด็ดด้วยไม่ได้เห็น ตกได้ Hello hello hello
โอ้
hello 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 ว้าว จะดำพี่
อันนี้หมึกบาร์บีคิวใช่ไหม
ย่าง สดสดกรอบกรอบๆครั้งแรกในชีวิต ขอบคุณลูกค้าจากสวีเดนครับผม เดี๋ยวครั้งหน้าจะพามาใหม่
โอ้โห
ถ่ายรูป
อ๋อได้อีกแล้วได้อีกแล้ว ได้อีกตัวหนึ่งแล้ว เดี๋ยวน้องก็อ้วกกว่าเดิมเข้าข้างในถึง
ฝนตกฝนตกเจองานเจอพายุเข้า